สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อะไรคะ อ๋อโอเค <laughs> ลืมเป้ค่ะ เอาเป้ไว้ให้สามีถือไว้แล้วคราวนี้จับแว่นมาใส่ไง แล้วลืมค่ะ สามีทัก <laughs> โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปูพาทุกคนมาเที่ยวที่เมือง Innsbruck ที่ ออสเตรียนะ ตอนนี้ปูก็อยู่ในใจกลางเมืองแล้วนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ อุ้ยบรรยากาศก็สวยมากด้วย สวย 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 อะไรคะ วันนี้ Vorsicht hinten Was gibt?
Building.
<laughs> งงอีสาน
Mit Berg.
สวยนี่ข้างหลังดูข้างหลังสามีบอกว่าให้ถ่ายวิวข้างหลังนะคะ สวยมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวตามปูไปเลยนะคะ เดี๋ยวปูจะพาชมเมือง Innsbruck ทั้งเมืองเลยนะคะ ตามไปเลยค่ะ
Lustig. Da kann sinnvoll sein.
หืม เฮ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ
Und die Feder vom Vogel und dann kommt Wind und dann.
สุดนะ เยอะ ไปไว้เถอะค่ะ ไปต่อนะคะ อันนี้เป็นโซนเมืองเก่านะคะ เราจะเข้าไปเดินในโซนเมืองเก่ากันนะ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน อากาศดีด้วยไงวันนี้ ตรงนี้เป็น หลังคาเขาทำจากทองนะคะ Kann laufen hier drin?
Ja, da finde ich auch. Galerie. Hier ist Galerie von Kunst.
อืม
Bilder und
อ๋อ
Okay. So. Ne. Move a bit. Aha. Ja, weiter.
เดี๋ยวเราจะทำอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกินอาหารเที่ยงกันนะคะ สามีสนใจที่เป็นอันนี้นะ เนี่ย อันเนี้ย สามีจะซื้ออันนี้ ยี่ห้อนี้นะคะ เขาทำหน้าตาน่าทานเชียวแต่ปูจะเอาอันล่างสุด นี่นะคะ ในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะคะ นี่ ในชื่อร้านนะ อยู่ตรง Innsbruck นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น ชิงเก้นนะ เต็มเลย เขาจะหั่นให้สดๆเลยนะคะ กิน
Aha.
<laughs> กินอะไรดีนะคะ กินอะไรดีคะทุกคน น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่เราอยู่ร้านนี้นะคะ เฮ้ยมีค็อกเทลดื่มค็อกเทลดีไหม โอ้นี่ วิไก่ กินไก่
Nachos, Nachos, das sind Nachos.
โอเค เบอร์เกอร์ไม่เอาหมดละแค่นี้แหละเดี๋ยวกินอะไรดี เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะ
Spring Roll.
อาหารเที่ยงนะคะ อาหารกลางวัน สามีกินไปแล้วค่ะไก่ แซ่บบอกคะ แซ่บบอกคะ
Mhm.
<laughs> น่ากินน่ะดูมันจิ้มไปแล้ว สั่งแบบเผ็ดแต่เขาเอาแบบกลางมาให้แล้วเขาก็เลยเอาซอสแบบเผ็ดๆมาให้อีกอย่าง มาค่ะมาชิมกัน ไปไหน <laughs> ไปไหนฮะ จะไปไหน
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
Wo sind wir?
Panoramaweg.
Zeigen. Bitte. <laughs>
Da.
เราอยู่ตรงนี้นะคะ
Weg,
ต้องเดินรอบภูเขานะคะ
und dann wieder
แล้วตอนนี้เราก็จะไปเดินไปดูจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวจะให้ไกด์เราพานำชมนะคะ หลังจากกินข้าวอิ่มเสร็จใหม่ๆนะคะอีสามีมันก็พาข้าพเจ้ามาเดิน ขึ้นเขา ย่อยอาหาร นี่อันนี้ก็วิวข้างบนนะคะทุกคน มองไม่เห็นหรอกแสง อะไรนะ พระอาทิตย์มันแรงแรง แสงมันแรงมาก
Mhm, mhm.
<laughs> ทางนี้ โอ๊ยมองไม่เห็น นอน เอา นี่นะคะซูมเข้าไปค่ะ ชมวิวค่ะเชิญค่ะนำเลยค่ะ
Laufe.
อ่าฮะ โอเคเราจะเดินไปนะคะรอบเขาแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นกันนะ ชมวิวนะคะ ไกด์ของเราก็ พานำเข้าไปนะคะ เดินไปค่ะ <laughs> เดินมาเราก็เจอสิ่งนี้นะคะทุกคน ดู เขาแกะสลักต้นไม้ไว้อะ แล้วดูตรง นิ้วมือ เฮ้ย นี่นะคะเขาแกะจากต้นนี้นะ เขาฟันออก ดูดิ อุ้ย
Mhm.
<laughs> ลงมาที่จอดรถแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปูจะกลับเต็นท์แล้วนะ เดี๋ยวไปแวะไปซื้อของ ซื้อไปอะไรซุปเปอร์มาร์เก็ตไปหาซื้อกับข้าวก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปู เดินไปก็เหนื่อยเด้อ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว ถึงรถแล้วค่ะ กลับบ้านก่อน ไม่ใช่กลับบ้าน กลับเต็นท์แล้วก็จะไปซื้ออาหารนะคะ อาหารเย็นสำหรับเย็นนี้ ไปค่ะ